หมู่บ้านกขกจหมู่ที่เจ็ดของตำบลท่าเรือนะนะครับ ก็วันนี้ผม ธีรพงษ์พงษ์สมุทรนะครับก็เป็นพัฒนากรประจำตำบลท่าเรือก็ได้มาติดตามหมู่บ้านกขกจของหมู่เจ็ดตำบลท่าเรือนะซึ่งว่าเป็น หมู่บ้านกขกจที่อยู่ในระดับดี ซึ่ง เราได้ประเมินไปนะครับได้ประเมินไปว่าอยู่ในระดับดี เพราะว่าไม่มีปัญหาในเรื่องของเงินสูญหายหรือใน เรื่องของการทุจริตอะไรนะครับ แต่ว่า ทีนี้อยากจะให้ทางคณะกรรมการนะซึ่งวันนี้มาให้ ข้อมูลด้วยกันสี่ท่านนะครับก็ได้ช่วยช่วยคุยหน่อยว่ากขกจเนี่ย ของหมู่เจ็ดเนี่ยนะครับได้มาตั้งแต่ปีพศอะไร แล้วก็แล้วตั้งแต่การดำเนินการมานี่มีปัญหาอะไรและณปัจจุบันเนี่ยนะครับใน สถานะของกองทุนกขกจเป็นอย่างไรนะครับก็ใครเชิญก่อน แนะนำตัวก่อนด้วยนะครับ
อ่า
แนะนำตัวพี่ก่อนก็ได้ครับอยู่ตำแหน่งอะไรชื่อตำแหน่ง
โอ้โห อ่า ครับสวัสดีครับ ผมมานพชุมขุนครับ อ่าในฐานะ อ่ารองประธานนะครับ อ่ากขกจของเราเนี่ยได้เริ่มมาตั้งแต่ปี สี่สิบ ใช่ไหมครับครับชุดแรกอ่าปี สี่สิบ นะครับ แล้วก็กรรมการชุดเก่าก็ก็ดำเนินการมาเรื่อยๆแล้วมามีปัญหาอยู่ พักหนึ่ง แล้วทีนี้ทาง อ่าคณะกรรมการชุดขับเคลื่อนของตำบล อ่าเขาได้ติดตามแล้วก็ มาส่งมอบให้คณะกรรมการชุดใหม่ และตอนนี้ อ่า ก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับเงินที่เขาติดตามมาก็มาอยู่กับคณะกรรมการชุดใหม่ครบแล้วนะครับแล้วผลการดำเนินการเนี่ยขอเชิญ อ่าน้องผู้ช่วยเขา อธิบายครับ
ค่ะอ่า นางสาวสุขิตนะคะ เป็นเหรัญญิก ตอนนี้เงินกขคจก็ได้ยอดครบ สองแสนแปด และก็มีลูกหนี้ค้างอยู่
กี่ราย
สิบแปด ราย กำลังดำเนินการเก็บติดตามอยู่
กำลังติดตามอยู่เนาะ
แล้วก็ การดำเนินงานตอนนี้ก็เป็นปัจจุบันก็ปกติค่ะ ก็รอ รอลูกหนี้จ่ายครบแล้วก็จะเริ่ม นำเงินกขจไปใช้ประโยชน์ให้กับหมู่เจ็ดค่ะ
ทีนี้ขอถามพี่ตำแหน่งอะไรพี่อยู่ตำแหน่งอะไรตอนนี้ครับ
กรรมการ
กรรมการเนาะ ในฐานะที่พี่เป็นคณะกรรมการชุดเก่าต่อมาอยู่ในชุดที่สองเนี่ยเดิมทีปัญหาของ คณะของกขกขกจเดิมเนี่ยมันมีปัญหาอะไรทำไมถึงต้องมีคณะกรรมการเครือข่ายของตำบลมาติดตามเดิมทีมีปัญหาอะไรเอ่ย
อืม
ปัญหาเกิดมีอะไรบ้างครับเดิมทีปัญหาของเก่าอ่ะ
ของโกปัญหามันตอนกับเกี่ยวกับว่าการเก็บ จากสมาชิกไม่ได้
อืม
มีปัญหางั้นนะ การเริ่มต่อข้อกช ก็เอาไปร่วมกับ กองทุนเอาไปรวมกับออมทรัพย์ทั้งหมด
อืม
ถึงกู กูกูกันแล้วอ่ากูครั้งแรกเนี่ยก็คือเงินต่อข้อเนี่ยกูคุณละสองหมื่น
อืม
สองหมื่นสองหมื่นไม่มีดอกนะสองหมื่นสองหมื่นแซ็ไปเลยไปร่วมมันก็ปรับว่า
อ่าครับ
ข้องกอข้อก็กูสองหมื่นข้องกองทุนก็กูข้องออมทรัพย์ก็กูก็กูก็จะรวมกันได้มันมา
อืม
เกิดมาประเด็นมันส่งไม่ได้มันส่งไม่ได้เกิดมีปัญหา
อ๋อ อืม
เกิดปัญหาก็เก็บไม่ได้ได้ไม่ได้ อ่าทีนี้ก็คณะกรรมการชุดเขาเลยมันก็พัวพันอยู่กันอย่างนี้
อืม
พัวพันอยู่กันพัวพันกัน อ่า ผู้มันเป็นฝ่ายอยู่ฝ่ายเป็นรองประธานเลยก็เป็นฝ่ายตรวจสอบของกองทุน
อืมครับ
ในวันนี้บอกผู้มังตรวจก็ไปเร็ว กรรมการอยู่ดิ
อืม
ผมก็แรงยักษ์ไม่ได้แรงหมาไม่ได้
อืมอืม
พอกรรมการอยู่อยู่ไม่ได้อยู่อยู่ อ่าเองเดียวกันเลยนะอยู่อยู่โม่เดียวกันนี่
ครับ ครับ
อยู่ ก็เอออะไรไปอะไรอะไรเอาไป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 จบ ปิดไปแล้วเอาปีนึงสู้ไม่ได้ได้มาเดียวเรา จนว่ามันมีปัญหาตรงนั้นจนว่า บอกกันนะก็ติดตามกันมามาเรื่องในกระบอกนะมีปัญหากระตาม อำเภอเพื่อก้าอำเภอเนี่ยท่านก็จะมาก้ามาเปียก้ามา
ทั้งเครือข่ายตำบลทั้งเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนนะ
ใช่ใช่ครับ
จ่ายจ่ายกลับกันเนี่ยมามามาตรงนั้นเนี่ย
อืม
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
อ๋อมีเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยซึ่งเป็นเครือข่ายนะ
ด้วยด้วยครับ
ครับ
ครับมาช่วยติดตามนะครับก็ตอนนี้อย่างที่เดิมทีจากมีปัญหาก็ตอนนี้ก็เงินก็คืออยู่ครบนะแล้วก็อย่างที่น้องสาวบอกว่าเราเราจะให้เอ่อตอนนี้ก็รอคุยกับคณะกรรมการชุดใหม่แล้วก็สมาชิกนะนะครับว่าจะจะดำเนินการปล่อยปล่อยกู้ให้กับ สมาชิกในหมู่บ้านก็ต่อไปแต่ว่าเดี๋ยวจะต้องนัดประชุมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้เอกสารหลักฐานของเราที่ทำมีอะไรกันบ้างเอ่ยน้องสาว
มีอันนี้เป็นบัญชีลูกหนี้รายตัว
อ่า
ที่แยกเป็นส่วนตัว
อ่าครับ
แล้วก็
บัญชีลูกหนี้รายตัวนะครับ
อันนี้อันนี้บัญชีครัวเรือนนะคะที่ที่ ต้องการแก้ไข
อ๋อนี่บัญชีครัวเรือนที่ว่าในอนาคตนะว่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่จะให้กู้ยืมเงินนะครับนะอ่า
แล้วก็นี่สมุดบัญชี
อ่านี่สมุดบัญชี
ยอดเงินเป็นปัจจุบัน
ยอดเงินเป็นปัจจุบันยอดเงินยอดเงินยอดเงิน ดูก่อนมันณวันที่เท่าไหร่ยอดเงินวันที่ยี่สิบสองเดือนสี่ปีหกเจ็ดนะครับอยู่ในนี้อยู่หนึ่งแสน หกพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ดบาท
ยังอัพไม่หมดของเดือน
ครับยังไม่ได้อัพมีการคืนแล้วแต่ยังไม่ได้อัพนะ
เดือนนี้ค่ะเดือนนี้เขาคืนแล้วยังไม่ได้อัพจะรออัพทุกวันทุกสิ้นเดือนคือจะอัพ
อ่าครับ อ่าครับก็เป็นปัจจุบันแต่ว่าทีนี้ก็รอทางคณะกรรมการเข้าเข้าจังหวัดนะแล้วก็จะได้ไปอัพนะครับ
ค่ะเพราะว่าเขาทยอยคืน ค่ะ
ครับมีอ่า มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับสำหรับกขคจ
ก็คือว่าอยากคืออยากให้เจ้าหน้าที่ลงมาดูแลแบบนี้ค่ะ
อ่า
คือคือชอบแบบนี้ค่ะคือทำทำทำให้กรรมการ
ติดตามมาเรื่อยๆครับแนะนำ
มีกำลังใจด้วยนะอ่า
มั่นใจค่ะใช่ค่ะอย่าอย่าปล่อยอย่าปล่อยทิ้งแบบแต่ว่ากรรมการชุดนี้ดีมากค่ะเขาจะติดตามเราตลอด
ครับ อ่า
ว่าเออเป็นยังไงมั่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้มีอาวุธไว้กับมือ
ถ้างั้นก็ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ผมก็คงจะใช้เวลาพูดคุยกันพอสมควรนะ ก็
อืมกรรมการมาขึ้น
หวังว่าหวังว่านะครับ ก็เราคงจะได้ นำเงินนี้ไปใช้ประโยชน์ให้กับคนเรียนที่เขามีความต้องการแล้วก็เขาเดือดร้อนนะครับ แล้วก็ ให้คณะกรรมการเราได้ ช่วยกันดูแลนะครับ กันอย่างนี้ตลอดไปเพื่อว่าให้กองทุนนี้มันสามารถอยู่ คู่กับลูกหลานของ หมู่บ้านเรานะครับตอนนี้ก็ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ
ครับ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 ขอบคุณครับ